ครับขอท่านอาจารย์ครับคือเมื่อสักครู่ก็ได้ยินพี่ๆเล่าถึงมีคนฆ่าตัวตายนะครับ
อือฮึ
ก็พอดีในช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ยินจากพี่ๆท่านอื่นที่พูดถึงว่ามีคนเป็นโรคซึมเศร้าในสังคมเรานะครับแล้วก็มีการที่จะ ทำการฆ่าตัวตายอะไรเพิ่มมากขึ้นครับก็เลยในสังคมนะครับเลยจะกราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ ให้ธรรมะ ที่ ฆ่าตัวตายนี้ก็ ถ้าเกิดมีคนที่มีความคิดซึมเศร้าแล้วเขามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมครับก่อนที่เขาจะ คิดจะทำการฆ่าตัวตายครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับเลยขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ให้ธรรมะ
อืม
กับคนกลุ่มนี้ครับ
อืม ก็จริงๆจะไปฆ่าตัวตายทำอะไร
ขอบคุณครับ
เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วจะไปรีบตายทำอะไร นะ ก็อยู่ให้มันตายธรรมชาติก็ดีกว่าไหมล่ะนะ แล้ว คือเวลาที่เหลืออยู่มันยังทำให้เราเป็นอริยะได้ไง ใช่ไหมเราไปปิดโอกาสเราเองเพื่อความเป็นอริยะ ปิดโอกาสของเราเพื่อการพ้นอบายอย่างเงี้ย มันไม่ฉลาดไง ใช่ไหม การตายของเราเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุคนอื่นน้อยใจเรื่องนั้นโมโหคนนี้อันนั้นอันโน้นอันนี้ ไปเอาเหตุปัจจัยภายนอกมาทำให้ตัวเองต้องตาย มันยึดมั่นเกินไปไงยึดมั่นถือมั่น นะ การยึดมั่นอย่างเงี้ยก็เพราะไม่ได้ สดับในคำตถาคตไม่รู้หนทางแก้ทุกข์ดับทุกข์ไง พระพุทธเจ้าจึงบอกคนที่ ฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีจิตพยาบาทไง ถ้าไม่มีจิต พยาบาทอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย การกระทำพวกนี้มันจะมีขึ้นมาไม่ได้ โยมจะทำลายอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีจิตคิดเบียดเบียนทั้งนั้นนะ ใช่ไหมโยมจะทำลายเพื่อน จะทำลายหมู่คณะ จะทำลายองค์กร นะจะทำลายอะไรก็ตามอ่ะโยมต้องมีจิตพยาบาทน่ะ มีจิตเบียดเบียนน่ะใช่ไหม ถ้าโยมเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยการเบียดเบียนเกิดขึ้นได้ไหม ผู้เจ้าบอกไม่ได้ ถ้าคนเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยเพราะรสอร่อยของอุเบกขาคือมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งไง ใช่ไหม โยมกำลังเบียดเบียนหมู่คณะกำลังเบียดเบียนผู้อื่นบุคคล กำลังเบียดเบียนตนเอง นะอันนี้ เบียดเบียนตัวเองก็เบียดเบียนนะเห็นไหม ซึ่งพระเจ้าก็ไม่ให้เบียดเบียนตนเอง นะ จะเบียดเบียนด้วยวิธีใดก็ตาม อยากจะพ้นทุกข์ก็เบียดเบียนตัวเอง แบบอัตตกิลมถานุโยโค คือพ้นทุกข์ด้วยวิธีทางที่ถูกต้องมีไง แต่ไม่เอาไปเอาวิธีผิด ก็เกิดการเบียดเบียนตนเอง ดังนั้นการเบียดเบียนตนเองก็มีหลากหลายนะ พระองค์เลยเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อยากจะพ้นทุกข์อยู่หรอกแต่ก็สร้างการเบียดเบียน นะทำให้เกิดวุ่นวาย นะความวุ่นวายในสังคมในองค์กร นะ ดังนั้น จิตที่เป็นอกุศลก็มีอยู่ ดังนั้นส่วนใหญ่เขาก็ไปอบายเสียส่วนมาก นะ คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย มักจะไปทุคติ นะ แต่นี้ถ้าจะไปสุคติได้เนี่ย ก็ไม่ง่ายนะ ต้องเหตุปัจจัยต้องโอ้โหพร้อมจริงอะนะ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติห้ามฆ่าตัวตายไง ห้ามฆ่าตัวตาย พระอรหันต์ท่านสิ้นอาสวะแล้วท่านไม่มีกิจอะไรทำแล้วท่านก็ ไม่ได้อยากจะไปฆ่าตัวตายอะไร นะ ไม่งั้นพระอรหันต์พันกว่ารูปก็ จะอยู่ทำไมก็ฆ่าตัวตายกันหมดนะใช่ไหม
เพราะเสร็จ ไม่เสียดายรูปแล้ว
นะ ท่านยิ่งไม่เสียดายรูปมากกว่าเราอีกจริงไหม
จริงครับ ปล่อยวาง
คนที่กำลังจะตายเนี่ยเป็นอรหันต์ไหมไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแสดงยังมีความเสียดายรูปไหม ก็ต้องมีอุปทานขันธ์นะ แต่เพราะ ยึดนามธรรมมากกว่าไงจิตมันบอกว่าอยากฆ่าอยากฆ่ารูปนี้ซะมันเชื่อจิตมากกว่ารูป ใช่ไหม ซึ่งจิตก็เป็นของเขาอีกอะ เพราะเขาหลงไม่ได้หลงรูปอย่างเดียว หลงจิตมโนวิญญาณด้วยหลงสัญญาสังขารความคิดปรุงแต่งของเรา ในอดีตบ้างอนาคตบ้างเรียกว่าวิตก กามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกเห็นนะ เกิดวิหิงสาธาตุความเบียดเบียน อาศัยวิหิงสาธาตุจึงมีวิหิงสาสัญญาอาศัยวิหิงสาสัญญามีวิหิงสาสังกัปปะอย่างเงี้ย ก็เกิดการเบียดเบียนกันขึ้น ดังนั้นคนที่มีอาการเบียดเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนเพื่อนฝูง เบียดเบียนสังคมเนี่ย ก็ต้องมีจิตอกุศลแล้ว ใช่ไหม และการเบียดเบียนมันก็มีเบียดเบียนด้วยวาจาเบียดเบียนด้วยกาย บางคนก็ไม่เบียดเบียนด้วยวาจาแต่เบียดเบียนด้วยกาย บางคนไม่เบียดเบียนด้วยกายแต่เบียดเบียนด้วยวาจาบางคนทั้งสองอย่างเลย ใช่ไหม อืม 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 อ่า อ่า สงสัยจะ ได้อะไรก่อนทำกาละมั้ง <laughs> ก็พยายามให้ได้ธรรมะก่อนกระทำกาละนะ ถ้ากระทำกาละแล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไปจนหมดแล้วนะ ใช้วันเวลาหมดแล้วนะ วันกลับหวนคืนไม่ได้แล้วนะ พระศาสดาก็จะเตือนเราตลอดนะว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ภาวนาอยู่อย่างต่อเนื่องเราระลึกถึงการภาวนาตลอดเราอยู่กับลมหายใจ มันก็เป็นความสบายใจ ไม่เป็นความเดือดร้อนใจไม่มีวิปฏิสารความเดือดร้อนใจเป็นความสบายใจ เราคิดย้อนไปทีหลังเราก็ <coughs> เราได้ทำดีที่สุดแล้ว ได้ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
นะ ได้สร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมละ อย่าลืมว่าคนจะสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวยากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่กรรมดำกับกรรมขาวใช่ไหม เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยแค่สร้างกรรมขาวแหละ แต่เขาไม่ได้คุยการสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาว
ครับ
อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ดังนั้นมันต้องมีจุดประสงค์ในการที่อยากจะสิ้นกรรมก่อน เห็นทุกข์อยากจะหลุดพ้น ก็อยากจะมา สร้างกรรมตรงนี้หรือประพฤติปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น แต่นั้นคนอยากจะหลุดพ้นได้มันต้องเห็นโทษแล้วไง เห็นโทษของการอยู่ เห็นโทษของการอยู่ว่า <coughs> การอยู่เนี่ยมันไม่ได้สุขสำราญถาวรตลอดเนี่ย มันมีทุกข์เจือปนด้วย นะ สุขมันก็มีบ้าง นะแต่ส่วนใหญ่มันจะทุกข์เสียส่วนมาก หรือสุขส่วนมากแต่มีทุกข์บ้างแต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็แตกสลายอยู่ดี และหลังแตกสลายไปแล้วในสัมปรายะเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยเป็น อีกยาวไกลเลยที่ ไม่มีใครพยากรณ์ได้ นะเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศเลย บางคราวตกเอาโคนลงเอาปลายลงเอาท่ามกลางลงคติของเราไม่มีความแน่นอน อันนี้เราต้องพ้นให้ได้ ซึ่งการสร้างเหตุตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากเกินไปไง แค่เรามาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย ถือว่าเราได้เคล็ดลับได้เทคนิคจากพระพุทธเจ้าใช่ไหม ไม่งั้นถ้าเราไม่มีพระองค์มาถ่ายทอดบอกสอนเนี่ยมันก็ เราคงใช้ชีวิตสเปะสปะ
เละ
ยังนึกไม่ออกว่าเราจะแก้ความทุกข์กันยังไงนะ
ทั้งเละเทะทั้งเลอะเทอะ
แล้วเราก็มองปุถุชนทั่วไป มองคนทั่วๆไปเวลาเราเข้าไปในสถานที่มีคนมาก บางทีมองก็สงสารนะ ว่าเขาคงทุกข์เยอะแล้วก็ไม่มีหนทางแก้ทุกข์ คือไม่มีหนทางแก้ทุกข์แบบอริยะ เขาก็จะแก้ทุกข์แบบปุถุชนนะ เขาอยู่ในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองจริงเขาก็ มีความทุกข์กันเขาก็ไป ทานอาหารไปกินเหล้าไป ดูหนังฟังเพลงไป เที่ยวเตะอะไรไปเขาก็ ถือว่าเขามีความสุขละ คลายทุกข์ละแต่ทุกข์ก็ยังอยู่ ทุกข์คือแก่เจ็บตายก็ยังอยู่ แม้จะเป็นคนร่ำรวยมี บริษัทบริวาร แล้ว สามารถ ใช้เงินทองซื้อความสุขต่างๆได้แต่ก็ไม่พ้นความตายอยู่ดี อันนี้เราต้องคิดให้จบไง ต้องคิดให้จบ พอคิดจบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าถ้ามันยังต้องเกิดอีกเนี่ยมันก็ทุกข์อีก นะ เดี๋ยวนี้เห็นเด็กๆแล้วโอ้ท้อใจแทนโอ้ยกว่ามันจะเรียนกว่ามันจะโต กว่ามันจะทำงาน เหนื่อยแทนมันนะ เหนื่อยแทนเด็กๆเลยโอ้เห็น นะ
ดูเยอะมาก
นั่งรถเมล์เดินไปโรงเรียนกันโอ้เอาเฮ้ย สู้กันอีกนานเลย นะกว่าจะแก่กว่าจะเจ็บกว่าจะตายไปก็ ต้องเจอทุกข์อีกเยอะนะ แล้วถ้าไม่ได้ยินได้ฟังคำพระศาสดานี่โอ้โห ชีวิตมันจะไปท่าไหนกันเนาะ มันจะไม่มีหลักยึดในชีวิตเนี่ย หลักยึดไม่มีก็เคว้งคว้างอ่ะเคว้งเวลามีทุกข์มาแล้วมัน หาหลักไม่ได้ อย่างนี้มีทุกข์มาหนักๆก็ อยู่กับลม นะ นอนอยู่กับลมนะนั่งอยู่กับลม นะกินข้าวก็เจริญอานาปานสติเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาไปอะไรไปนะ เนี่ย พระองค์จึงบอกว่ากายคตาสติเนี่ย ย่อมครอบงำความไม่ยินดีเสียได้ นะ ความไม่ยินดีจะครอบงำเราไม่ได้ นะ
มีอาวุธเจ้าค่ะ มีอาวุธ
มีอาวุธไว้แก้ทุกข์ละ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ พอดีมีเรื่องเล่านิดหนึ่งในงานนี้บังเอิญลูกสาวของผู้เสียชีวิตคือพี่ชาย ผมเคยกล่าว พระธรรมให้ฟังเมื่อเจอกันครั้งสุดท้ายประมาณปีครึ่ง แล้วจากวันนั้นก็ไม่เจอกันอีกมาเจอที่งานเลย ซึ่งลูกสาวเขาเคยเข้าโรงพยาบาล
อืม
ที่เป็นจิตเวช ไปรักษาโรคทางจิตนะฮะ
อืม
ตอนหลังเจอก็ดีขึ้นถามว่าได้ เปิดได้ฟังพระอาจารย์บ้างไหมเขาบอกว่าได้
อืม
นะฮะแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือตรงเนี้ยซึ่งเราไม่เคยคาดคิดเลย ก็คือตัวเขาเนี่ยไปบอกเพื่อนเพื่อนได้เข้ามาที่วัดนาป่าพงเลยครับได้มาฟังพระอาจารย์
อืม อืม
อันนั้นเราก็ยินดีกับเขาด้วย ครับพระอาจารย์
ก็ดีมีการชักชวนบางคนก็รู้คนเดียวพอ
เพื่อตัวเองพอแล้ว
นะ อ่า
นี่ต้องพอตัวเพื่อผู้อื่นจะดีที่สุดครับพระอาจารย์
อ่า ใช่บางคนได้พอตัวเพื่อผู้อื่นหรือเป็นสัพบุรุษยิ่งกว่าสัพบุรุษนะ
สาธุ
ตัวเองก็ปฏิบัติดีด้วยแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยนะ นั่นคือเขาก็มีความเมตตา แต่บางคนไม่มีศรัทธาและชวนให้ผู้อื่นไม่มีศรัทธาด้วยอ้าวหนักเข้าไปอีกนะ ชวนให้ผู้อื่นนะรังเกียจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกนะอย่างนี้ มันก็ มีหลายเหตุปัจจัยนะ ดังนั้นก็ มันก็เป็นกรรมของแต่ละคน ดูแล้วดูภาพรวมแล้วมันก็สร้างกรรมกันแล้ว นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ชวนมานะคะเจ้าคะบางที เออเจอจังหวะอย่างนี้พอดีมาไม่ได้เสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยชวนมาสองคน
ใช่ถ้าชวนไปกินข้าวไปดูหนังนี่เร็วพับเลย ว่างทันทีเลยชวนมาฟังธรรมปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ติดเนินติด
ธุระเยอะ ก็เลยไปธรรมะนี่ต้องไปคนเดียว แต่ก็ชวนไปหวานๆไป
ค่ะ
เผื่อจะติดร่างแหมาบ้าง นะ
พระอาจารย์ครับการเป็นบุรุษคนสุดท้ายนี่เป็นยังไงครับ
การเป็นบุรุษคนสุดท้ายก็คือใครก็ตามเนี่ยที่ไม่มีกัลยาณวัตรของพระองค์เนี่ยนั่นน่ะคนนั้นเป็นบุรุษคนสุดท้ายละ นะ และขณะเดียวกันที่โอเคตัวคนนั้นไม่มีแต่คนอื่นมี แล้วคนอื่นก็จะต้องมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหม ดังนั้นบุรุษคนสุดท้ายมามองก็ นัยยะนอกจากจะเป็นความที่ตัวเขาไม่มี มรรคแปด อยู่ในตัวแล้วเนี่ย นะ ก็คงจะเป็น ที่สุด บนโลกนี้ก็คงจะมีคนสุดท้ายจริงๆหรืออาจจะกลุ่มสุดท้าย นะคือตายพร้อมกันระเบิดทีเดียวเรียบนะ ล่มสลายก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือคนสุดท้ายนะ ในอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นอน เนี่ยถ้าใครไปเกิดในยุคหน้าที่มันมีสงครามเนี่ยยอมยุ่งนะ รีบบรรลุธรรมก่อนนะ จะอยู่เป็นสุขนะ เพราะมันจะทุกข์มากนะ โยมดูถ้าประเทศเราเนี่ยเป็นอย่าง หลายๆประเทศที่มันรบกันในเมืองเนาะ
นะครับ
มันจะหาความร่มเย็นไม่ได้เลยอะนะ มันจะมีแต่ซากปรักหักพังไปทั้งหมด ข้าวปลาอาหารโยมจะกินยังไง วันนี้โยมมีอาหารกินดีๆ ไปไหนไม่ต้องหวาดระแวง แต่ถ้ามีศึกสงครามเนี่ยโยมไปไหนต้องหวาดระแวงหมด ไว้ใจใครก็ไม่ได้นะ แล้วการตายก็อาจจะเป็นการตายแบบทารุณด้วย ใช่ไหม มันคาดอะไรไม่ได้เลย ทีนี้ถ้าจะให้ศัตรูหมู่มารทำอะไรไม่ได้ทำยังไง ภพภูมิ <coughs> ภพภูมินี่อ่านก็สนุกนะ
ไม่อยากวาง คำตถาคตได้อ่านแล้วไม่อยากวาง
อ่านแล้วไม่อยากวางอ่านนั้น
ลดลงพึ่งนะครับ
<coughs> ใช่ ปฏิปทาที่ศัตรูทั้งภายในภายนอกกำจัดเราไม่ได้ โอ้น่าสนใจไหม
น่าสนใจนะ
โยมสร้างปฏิปทาอย่างไร ศัตรูจะทำอันตรายเราไม่ได้ <coughs> ภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนได้เป็นผู้ละเว้นการพูดเพ้อเจ้อ โอ้วจีกรรมนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นผู้กล่าวควรแก่เวลากล่าวคำจริงกล่าวเป็นธรรมกล่าวมีอรรถ กล่าวเป็นวินัยกล่าวมีที่ตั้งกล่าวมีหลักฐานมีที่สุด ประกอบด้วยประโยชน์เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว ย่อมได้มหาปุริคลักษณะข้อนี้คือมีคางดุจคางราชสีห์ ย่อมเป็นผู้ที่ศัตรูทั้งภายในและภายนอกกำจัดไม่ได้ ศัตรูคือราคะโทสะโมหะหรือ สมณะ พราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกกำจัดไม่ได้ โอ้วาจา วาจาสำคัญเห็นนะ
สัมมาวาจา
โอ้นี่วาจาเนื้อเลยนะเนี่ยนะ โยมคุม สัมมาวาจาดีๆนะเนี่ยศัตรูจะทำอันตรายโยมไม่ได้ เห็นนะ เนี่ยพระเจ้าจะเป็นผู้รู้จักวิบากแห่งกรรม อันนี้จะเป็นภพภูมิหน้า500พอดี
วาจา500ก็เป็น
วาจาที่หน้า500
แต่วาจา500ก็ได้เลย วาจา เขาผูกวาจา
และย่อมมีบริวารเป็นคนสะอาดนี่ก็คืออะไร การเลี้ยงชีพชอบ นั้นถ้าเราเป็นผู้มีสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบเว้นจากการฉ้อโกงด้วยตาชั่งด้วยของปลอมด้วยเครื่องตวงเครื่องวัด จากการโกงการลวงการฆ่านะ การตัดการผูกมัดการร่วมทำร้ายการปล้นการกรรโชกเพราะกรรมนั้นๆนะ จึงได้มหาปุริสลักษณะคือมีฟันเรียบฟันอันเรียบเสมอมีเขี้ยวขาวงาม ย่อมเป็นผู้มีบริวารเป็นคนสะอาด นะมีภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์ อสูรหน้าคนธรรพ์เป็นบริวารอันสะอาด นะมีลูกน้องดี บริวารดี นะความสะอาดในที่นี้ก็เป็นคนมีศีลดีนะ นะ เนี่ยปฏิปทาต่างๆ มีบริษัทไม่กระจัดกระจาย ได้ตางามดุจตาวัวดีไหม ดียังอยากเกิดอีกเหรอ ถ้ายังต้องเกิดใช่ไหมถ้ายังต้องเกิด
ใช่ไหมเผื่อจะเกิดเป็นอริยบุคคลขั้นไหนจะได้มีตางาม
ตางามดุจตาวัวต้องเป็นผู้อย่างนี้เป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง เป็นผู้มองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่น มองดูด้วยสายตาแห่งความรัก เพราะกรรมนั้นๆ ครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ ได้มหาปุริสลักษณะสองข้อคือ มีตาเขียวสนิทมีตางามดุจตาวัว และได้ฟันครบ40ซี่ มีฟันสนิทไม่ห่างกัน ย่อมเป็นผู้มีบริษัทไม่กระจัดกระจาย นะ คือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ เนี่ยปฏิปทาต่างๆเนี่ย อยากมีอายุยืนนานศัตรูกำจัดไม่ได้ นะไม่สามารถปลงชีวิตได้ในระหว่าง นะ ต้องทำยังไงนะ เมื่อตถาคตเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาต เห็นไหม พยายามเว้นจากปาณาติบาต วางแล้วซึ่งศาสตราและอาชญา มีความละอายเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวง เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้มหาปุริสลักษณะคือมีส้นยาวมีข้อนิ้วยาว มีกายตรงดุจกายพรหม ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนตลอดกาลยาวนานสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหมก็ตาม หรือใครๆที่เป็นศัตรูไม่สามารถปลงชีวิตตถาคตเสียในระหว่างได้ แต่ทั้งหมดก็ง่ายๆประมวลด้วยการรู้ลมหายใจ เจริญอานาปานสตินะ นะมรรคแปดครบนะศีลครบสมาธิครบ นะ ง่ายๆสบายๆนะเราก็รู้ลมรู้ลม เมื่อวานกับเมื่อวันซืนไปขอนแก่นไปเลย อยู่บนเครื่องก็รู้ลมโอ้สบายดีจริงๆนะ ใช่ ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้ <laughs> รู้แต่อยู่กับลมอยู่กับกายใช่ไหม
ใจแล้วครับ
พอมานึกนั่งเครื่องถ้าเรานึกว่านี่นั่งไปต่างจังหวัดก็ต่างจังหวัดถ้าเราไปต่างประเทศก็ต่างประเทศ นะ แต่พอเราอยู่กับกายเนี่ยจะไปไหนมันก็เหมือนกันนะ อยู่ที่เดียวกันคืออยู่กับกาย เราก็จะได้ความรู้สึกเดียว นะ ว่าอ๋อจิตเราอยู่กับกายอยู่ตรงนี้นะ
เป็นรหัสสูตรของอาจารย์
ดังนั้นเวลาเดินทางไปไหนพวกเราก็อยู่กับลมไป อยู่กับลมหายใจ การเดินทางก็เร็วสบาย นะ คนที่นั่งในเครื่องบินเป็นร้อยคนจะอยู่กับลมกี่คน ใช่ไหม
ตอนมาเร็วก็เจอพายุเจ้าค่ะได้เครื่องมายัง
เจอพายุใช่เครื่องบินเจอพายุปกติมักจะอกสั่นขวัญแขวน <laughs> แต่ถ้าเราอยู่กับลมก็ไม่เป็นไร ตายก็ตายตายก็แค่นั้น ตายไปกับลมนะ เห็นไหม ใช่มันจะ มีสรณะมีที่พึ่งอะไรเยอะ ชีวิตจะสบายสบายขึ้นเยอะนะ เรา
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ วันนั้นพอดีไปเขย่าต้นไม้ใหญ่ พอดีดาดฟ้ามันมีกระถางแล้วมันมี เหล็กกรงเหล็กนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าไปโดนรังผึ้ง หัวหน้ามันก็บินใส่เลยครับ
โดนเลย
เรา ก็เอามือวนไม่ยอมไป หึงหึงหึงตลอดเลยฮะ เราเลยนึกในใจอ้าวต่อยก็ต่อยเลย เลยท่องปฏิจจะไปด้วยให้ได้ยินไปเลยครับ ไปเลยครับ
อันนี้ส่งเยอะจัง ดี
นึกว่าโดนแล้ววันนั้น ท่องไปได้3ประโยคเองฮะผมเลยท่องจนจบเลย
มีเครื่องอยู่อย่างเงี้ยมีเวลามีภัยอันตรายเราก็นึกถึงปฏิจจสมุปบาทนึกถึงอานาปานสติลมหายใจ นะอยู่กับลมก็ชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะ นะผลที่เขาวางได้สองอย่าง อรหันต์หรืออนาคาเห็นไหมรู้แล้วนะ รู้แล้วไม่อรหันต์ก็อนาคาก็ใช่ไหม การเกิดของเราไม่สูญเปล่าละเนาะ เดี๋ยวเราไปเจริญอานาปากัน นะ วันนี้ก็ ฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้เนาะ